สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับในวันนี้ก็ขอพี่น้องที่จะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับเชิญรับฟังครับ กฎข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับ เวลาที่หายไปนั้นจะถูกใช้กับสิ่งที่สังคมยกย่องและความคาดหวังของคนอื่น ปัญหาก็คือเราได้มอบเวลาที่มีค่านะครับให้กับสิ่งที่ไม่ได้ถูกจัดสรรไว้ในเหตุการณ์ที่จะนำมาซึ่งการสรรเสริญเยินยอเราให้ได้มากๆและรวดเร็วที่สุด มีความหมายไหมครับหมายความว่าพูดง่ายๆก็คือเรามักจะใช้ทางลัดไปสู่ความสำเร็จจอมปลอมที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากสังคมและคนรอบข้าง ความสำเร็จจอมปลอมที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากสังคมและคนรอบข้าง สังคมนั้นเยินยอเรานะครับ นะสังคมนั้นก็พยายามที่จะบอกนี่คือสิ่งที่พวกเราคาดหวังคุณนะเพราะฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยใช้เวลากับสิ่งที่พวกเราคาดหวัง พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวความคาดหวังของสังคมความคาดหวังคนอื่นนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นความคาดหวังของพระเจ้าเป็นเป้าหมายที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราไปให้ถึง นั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องระวังนะครับ บางคนนะครับผมขออนุญาตใช้ศัพท์วัยรุ่นว่าบางคนนั้นหิวแสงต้องการทำตัวเองให้เป็นที่ต้องการของประชาชนของคนอื่นก็เลยพยายามทำตามความต้องการความคาดหวังของคนอื่น ต้องการการยอมรับจากคนอื่นครับหิวแสงนะครับพี่น้องครับนั่นคือกฎข้อที่สี่ เวลาของท่านจะหายไป เราจะต้องตัดสินใจนะครับว่า เราจะใช้เวลาทำสิ่งที่คนอื่นต้องการให้ทำมากที่สุดหรือเราจะเอาจริงเอาจังให้ความสำคัญต่อสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราที่พระเจ้ามอบหมายกับเรา นั่นคือสิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ เราทำตามความคาดหวังคนอื่นหรือเราจะทำสิ่งที่พระเจ้าคาดหวัง ถ้าเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังนะครับผลที่เกิดขึ้นคุ้มค่า ถ้าเราเลือกอย่างถูกต้อง ถ้าเราเลือกอย่างถูกต้องเราเลือกฝ่ายพระเจ้าเราเลือกสิ่งที่พระเจ้าคาดหวังพี่น้องครับนั่นแหละครับคือความถูกต้องที่เราควรจะเลือก อย่าไป ตาม ความเย้ายวนของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ความต้องการที่รับการยกย่องนับถือนะครับหิวแสงการอยากจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่นเวลาของของของคุณจะหายไป พี่น้องครับการที่เราตัดสินใจเลือกอย่างถูกต้องนะครับแล้วเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้มาถึงเราอยู่เสมอคือความต้องการของคนอื่นนะครับเวลาที่เราจะพยายามเลือกอย่างถูกต้องก็จะมีความการเรียกร้องความคาดหวังเสมอ นั่นครับคือวงจรที่มันจะหลอกหลอนกลับมาได้มันจะรบกวนชีวิตของผู้ที่ขาดระเบียบ ขาดการตัดสินใจเลือกที่ถูกต้องและขาดความกล้าหาญที่จะปฏิเสธครับ เราต้องเรียนรู้วิชาปฏิเสธวิทยานะครับที่เราจะทำสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้ามอบหมายกับเราแทนที่เราจะทำสิ่งที่สังคมยกย่อง แทนที่เราจะหิวแสงแทนที่เราจะ ทำตามความคาดหวังของคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นพระทัยและแผนการของพระเจ้า เราต้องกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่เข้ามาเย้ายวนเรานะครับเราต้องลงมือจัดการกับเวลาของเราเราจะต้องตัดสินใจเลือกอย่างถูกต้อง เราต้องไม่ยอมให้ใครบางคนหรือเหตุการณ์บางอย่างมาหยิบฉวยชิงและขโมยเวลาไปจากเรา พี่น้องครับนี่คือสี่สิ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าประการที่หนึ่งคือจุดอ่อนของเรานะครับ ประการที่สองคือจอมบงการ ประการที่สามคือจอมฉกฉวย ประการที่สี่คือจอมอวยนะครับจอมอวย นะเพราะนี่ครับคือสี่ประการที่ขโมยเวลาไปจากชีวิตของเรา ทีนี้เราจะมาดูนะครับวิธีการทวงคืนเวลาที่หายไป วิธีการทวงคืนเวลาที่หายไปประการแรกครับเราจะต้องรู้จักจังหวะ ชีวิตของเราจังหวะเวลาที่ดีที่สุดของเราครับ เวลาที่ดีที่สุดของเรานั้นก็คือเวลาที่เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพคืออะไรครับประสิทธิภาพก็คือการที่เราสามารถใช้ความสามารถทรัพยากรทั้งหลายทั้งมวลของเรานะครับ ทำสิ่งที่เกิดผลมากที่สุดภายใต้เวลาที่น้อยที่สุดนั่นคือประสิทธิภาพ แต่ถามว่าประสิทธิภาพเกิดขึ้นยังไงครับประสิทธิภาพเกิดขึ้นโดยการที่เรารู้จักจังหวะชีวิตครับ จังหวะเวลาที่ดีที่สุดของเราหลายๆคนนะครับจังหวะเวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนเช้า พี่น้องครับตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไร แต่บางคนนะครับตอนเช้าไม่มีเวลาเพราะต้องกระวีกระวาดรีบร้องไปทำงานเพราะฉะนั้นเวลาที่ดีที่สุดครับก็อาจจะเป็นก่อนก่อนนอน พี่น้องครับการที่เรารู้จักจังหวะชีวิตของเรานะครับก็จะทำให้เราสามารถเลือกใช้เวลาที่ดีที่สุดไปทำสิ่งที่ดีที่สุดได้ และสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราคืออะไรครับผมอยากจะบอกครับไม่มีอย่างอื่นดีกว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าไม่ยังไม่มีอย่างอื่นดีกว่าการเฝ้าเดี่ยวครับไม่มีอย่างอื่นที่ดีกว่าการใช้เวลาของเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นคือการอ่านพระคัมภีร์การเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวการที่เราจะอธิษฐานการนมัสการพระเจ้าส่วนตัวนี่นะครับนี่คือเวลาที่ดีที่สุดต้องให้กับสิ่งที่ดีที่สุด นั่นคือความมีประสิทธิภาพ ในเช้าทุกๆวันนะครับเราจะต้อง จัดระเบียบวินัยของชีวิตของเราหรือกลางคืนจัดระเบียบวินัยในชีวิตของเราเราจะพบว่าในที่สุดแล้วนะครับ เมื่อเราเริ่มต้นกับพระเจ้าอย่างถูกต้อง การใช้เวลาอื่นๆในเรื่องอื่นๆต่างๆต่อมาเนี่ยมันก็จะถูกต้องด้วย เราแต่ละคนนะครับมีวิธีเรียนรู้จังหวะชีวิตของเราไม่เหมือนกันนะครับจังหวะชีวิตของการเข้าเฝ้าพระเจ้าจังหวะชีวิตของการทำงานการจังหวะชีวิตของการพักผ่อน พี่น้องครับ จังหวะชีวิตของเราเนี่ยอาจจะถูกกระทบกระเทือนจากบางสิ่งบางอย่างได้ยกตัวอย่างเช่นช่วงเทศกาล ในช่วงเทศกาลนะครับอาจจะมีอิทธิพลต่อการใช้เวลาที่ดีของเรา หรือยกตัวอย่าง ช่วงฟุตบอลโลกนะครับ ก็จะทำให้มันรบกวนอิทธิพลมีอิทธิพลต่อการใช้เวลาที่ดีสุดของเรา นะช่วงกีฬาโอลิมปิกที่ผ่านมาเห็นไหมครับมันก็จะรบกวนการใช้เวลาจังหวะจังหวะเวลาที่ดีสุดของเรา หรือแม้กระทั่งการเข้าร่วมพิธีสำคัญสำคัญอย่างหลายๆอย่างนะครับก็คืองานแต่งงานบ้างหรืองานศพบ้างพิธีไหว้อะไรบ้างหรืองานวันเกิดบ้าง นะครับมันก็จะทำให้ เกิดการบริโภคเวลาของเราไปครับ มันจะบริโภคเวลาของเราไปดังนั้นการวางแผนจึงมีความสำคัญมากในชีวิตของพี่น้อง พี่น้องครับการวางแผนนะครับทำให้เราสามารถที่จะจัดเวลาที่ดีสุดของเราทำสิ่งที่ดีสุดและทำสิ่งที่เรียกว่าอันดับรองๆลงไป ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับในช่วง กุมภาพันธ์นะครับมีนาคมเนี่ยมันเป็นช่วงหลังฤดูหนาวกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ช่วงฤดูหนาวนะครับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็อาจจะติดลบหลายสิบองศา พี่น้องครับนั่นแหละครับคือเวลาที่คนซึมเศร้าและฆ่าตัวตายมากที่สุดและคนก็อยู่ในภาวะอารมณ์ที่ตึงเครียดมีอารมณ์หดหู่มีอารมณ์โกรธง่ายชอบหาเรื่อง แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าหลายหลายคนนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นนักคิดนักปรัชญาเนี่ยเขา ค้นพบ กฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์เขาค้นพบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆในช่วงไหนครับในช่วงนี้แหละครับเพราะอะไรครับเขารู้จักใช้เวลาและเปลี่ยนเวลาที่หดหู่ซึมเศร้าเวลาที่มัน อยู่คนเดียวนะครับไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้เพราะหิมะตก เขาเปลี่ยนเวลานั้นเนี่ยมาเป็นเวลาแห่งการสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับหลายหลายคนนะครับตกอยู่ในอารมณ์ซึมเศร้าหดหู่ไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับเวลาที่เราฟื้นขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยนะครับเวลาที่เราเสียไปกับการซึมเศร้าหดหู่ท้อแท้ใจผิดหวัง นะครับก็จะกลายเป็นเวลาที่เราสามารถที่จะมีประสิทธิภาพและนั่นกลายเป็นเวลาที่ดีที่สุด เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีในการที่จะต้อนรับเวลาที่ดีที่สุดของเรา เราต้องเตรียมตัวที่จะคอยหนุนใจคนอื่นช่วยเหลือกันและกันนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะถูกกระทบ นะจากโควิดจากภัยต่างๆนะครับอย่าให้เขานั้นได้จมปลักอยู่กับความซึมเศร้าความเสียใจความท้อแท้ความผิดหวังแต่ต้องช่วยเขานะครับ ให้เขาจัดสรรเวลาที่ดีขึ้นแต่เมื่อเขาจัดสรรเวลาที่ดีขึ้นโดยการที่เขาจะออกจากความหดหู่เหล่านี้เวลาที่เกิดขึ้นนั้นเวลาที่เขามีอยู่นั้นกลับกลายเวลาที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของเขา นะครับพี่น้องครับ อาชีพของเราก็อาจจะมีผลต่อการจัดจังหวะชีวิตของเราอย่างมีประสิทธิภาพหลายๆคนนะครับต้องอยู่เวรนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนเวรบางคนอยู่เวรเช้าเวรบ่ายเวรดึกนะครับเวลาเปลี่ยนเวรเนี่ยนะครับการหลับนอนการพักผ่อนก็หายไปการเข้าเฝ้าพระเจ้าก็ไม่สามารถจัดดีๆได้พี่น้องครับต้องวางแผน อีกประการหนึ่งก็คือว่าการเรียนรู้ที่ไม่ตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญนะครับในขณะที่จังหวะชีวิตของเรา ไม่ดี ตอนที่เราอารมณ์เสียอย่าตัดสินใจนะครับตอนที่เราหดหู่ท้อแท้นะครับอย่าตัดสินใจทำสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งหลายครั้งเนี่ยเวลาเราเหน็ดเหนื่อยนะครับ การตัดสินใจของเราเนี่ยก็จะไม่ดีพอเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงและเรียนรู้ที่ไม่ตัดสินใจทำสิ่งที่ทำในขณะที่จังหวะชีวิตของเรามันไปไม่ได้ พี่น้องครับอย่าลืมครับว่าชีวิตของเรานั้นต้องยืนยาวในการรับใช้พระเจ้าอย่างคงเส้นคงวาสม่ำเสมอนะครับจะเกิดผลมากครับและเกิดผลยืนยาวด้วย ยั่งยืนครับพี่น้องครับหน้า สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่เราควรต้องรู้จักจังหวะชีวิตของเรานะครับเวลาที่ชีวิตของเราเราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ
สวัสดีครับ